4 ขั้นตอนของการเปลี่ยนหัวเตา เป็นยังไง วันนี้เราไปดูพร้อมๆกัน ขั้นตอนที่ 1 ถอดขาตั้งหม้อหรือขาตั้งกระทะออก 2 ถอดหัวเตาที่เราไม่ใช้งานออก นะครับ แล้วก็ 3 นะครับนำหัวเตาตัวใหม่ สวมใส่นะครับ โดยสังเกตที่ ท่อเตาทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะครับ ให้ตรงกับตัวหัวส่องแก๊สนะครับ แล้วก็ จะมีเดือยอยู่บริเวณหลังเตา 1 ตัว ให้เดือยเข้าไปยังตรงรูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อแก๊สนะครับ ให้ซ้ายและขวาเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็นะครับนำขารอง ใส่เหมือนเดิมนะครับ ตอนต่อไปนะครับ จุดดูนะครับ เปลวไฟสีส้มตัวนี้เรายังไม่ได้ปรับวาล์วอากาศนะครับ ก็จะ ขั้นตอนที่ 4 ก็จะเป็นการปรับวาล์วอากาศด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะให้เปลวไฟที่ออกมาเป็นสีฟ้า นะครับ เปลวไฟที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนของการประกอบหัวเตา